ครับผมวันนี้ผมมาตกเบ็ดที่ คลองบ้านแพะครับ ครับผม ขอติดตามชมครับว่า จะได้ปลานิลไหมครับ เพราะว่าปลานิลคลองนี้เยอะ ก็ผมเอาสัก ลำ แล้วก็ เหยื่อลำ อาหารดินมาตกครับแล้วก็ จิ้งหลิว หนึ่งคันครับ ครับผม ผมใช้ทุนลอยหนึ่งคันครับเบ็ด แล้วก็ ตกหน้าดินสี่คันครับใช้หมานไม่หมานครับก็มี เครื่องดูดน้ำรถไถนาดูดน้ำเข้านาครับ ก็ เสียงรบกวนหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาติทั่วไปครับ ครับผม แต่บางหมายครับบางหมายก็ อยู่ใกล้ทุ่งนาก็โอเคครับ ดูดน้ำเข้านา ครับ ดูว่าหมานหรือไม่หมานครับวันนี้มาตกจิ้งหลิว มาตกเบ็ดหน้าดิน ครับผม เป็นคลองธรรมชาติครับครับดูว่าหมานหรือไม่หมานครับติดตามชมครับ ครับผม เอาเบ็ดมาห้าคันครับ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผม ตกหน้าดินสี่คัน แล้วก็ หลิว ตกหลิวหนึ่งคันครับ แล้วก็นี่ก็หลิวทุ่นลอยหนึ่งคันครับ ผม ดูว่าจะหมานไม่หมานครับนะครับผม อันนี้รุ่นใหม่ครับ หมายครับ ก็มีปลาขึ้นอยู่ครับ ดูว่าจะหมานหรือไม่หมานครับมีดึงอยู่ครับเป็นปลาเล็กดึงครับ ครับผม หมายครับ มีเครื่องสูบน้ำครับ เสียงรบกวนหน่อยนะครับ นี่คือทุ่งนาครับผมหมายธรรมชาติครับ เป็นคลอง คลองธรรมชาติครับตกหน้าดิน มีขึ้นอยู่ครับ แต่ไม่รู้จะกินเบ็ดหรือเปล่าครับ นะครับผมกลางทุ่งนาครับ เกี่ยวเสื้ออุ่ม วันนี้ยังไม่มีคนมาครับ ผมมาตกคนเดียวครับวันนี้ ครับผมติดตามชมครับก่อนนะครับมันจะได้หรือเปล่าดูครับ ผม ได้ปลาตองหนึ่งตัวครับ เรียกปลาตองปลาฉลาดครับ ผม หมานๆครับ ผม กินเหยื่อ หมานๆครับ แต้มที่สามครับ แต้มแรกก็เป็นปลาสร้อยตัวเล็กๆครับ เดี๋ยวหล่นลงน้ำปลานี่มัน ครับผมหมานๆครับ เยี่ยมครับ ครับกินนะครับเนื้อปลาเนี่ยครับ สองอันพร้อมกันครับ ครับกินแล้วครับ ครับผม เป็น ปลาตะเพียนครับ พอกินกินติดติดกันเลยครับมันมาครับ ผม นี่ครับเป็นปลาตะเพียนครับ ผมใช้ สามนิ้วสวยๆงามๆครับเยี่ยมครับ ทางเปียกน้ำนะครับ ครับผม ทางเปียกน้ำครับผม กินเม็ดโฟมครับ ใช้เหยื่อ ลำสงัดนินครับ เป็นตัวล่อครับ เป็นเม็ดโฟมครับ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ท่านที่รักการตกปลาและ ทุกๆท่านครับ เสียงเครื่องเขาดูดน้ำเข้านาครับ นะครับ นาเขาครับ เงียบเลยครับไม่กินเลยครับ ใช่ไหม ครับได้ปลานิลหนึ่งตัวครับ ครับผม ปลานิล ไซส์งามๆครับแดดเดียวครับผม เยี่ยมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม หมานหมานครับ ผม เหยื่อ ลำสังหารนิลครับกิน ลำสังหารนิลเป็นตัวล่อครับ กินเหยื่อลำ สังหารนิลครับ ครับผม ครับไซส์สามสี่นิ้วห้านิ้วครับ มาครับ กินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ ไม่ไปไหนแล้วครับนั่งอยู่นี่นะครับ หมานหมานครับ เรียกว่าอย่าย้ายไม่ย้ายนะครับ นี่ โอ้ได้ ได้แล้วครับดึงแล้วครับ หมานครับ โอ้โห ได้ครับปลานิลครับโอ้โหหมานครับ ผม ไม่มี ที่ตักมาด้วย หันมาเลยครับ เดี๋ยวหลุดครับเดี๋ยวหลุด พันมาเลยครับ ครับ อุ๊บ ปลานิลครับมันหมานครับ ตัวที่สองครับ ผม ครับผม ห้านิ้วครับหมานหมานครับ ใหญ่มากครับเหยื่อ เหยื่อ ลำสังหารนินครับ ลำสังหารนินจ๋าครับมันหมานครับ ยอดครับ นี่ครับลืมกดไลค์กดตามนะครับ เก็บครับ เหยื่อ ลำสังหารนินครับ ลำสังหารนินจ๋าครับปลานินครับตัวที่สองครับมันมาครับดึงหลายรอบครับแต่ว่าเอาไม่ทันครับหลุด ตัวครับไม่รู้ปลาอะไรครับดูครับ ใหญ่แล้วครับ ครับปลานิลครับ ตัวใหญ่มากครับหมานหมานครับ โอ้ กี่นิ้วเนี่ย ลำสังหารนินจ๋าครับ ห้านิ้วครับ ใหญ่มากครับดูเท่าเท่าหน้าหน้าผมเลยครับ เยี่ยมครับ เหยื่อเขาดีจริงๆดู หมานหมานครับ โอ้โห ดึงหลายทีครับ นี่ตัวที่สามครับ ดึงหลุดดึงหลุด ปลานี่หลุดไวครับกินแล้วหลุดหมานครับ เนี่ยผม เดี๋ยวผม โอ้ เดี๋ยวหลุด หลุดตกน้ำหมดเลย <laughs> นี่ครับ เหยื่อลำสังหารนิลครับหมานหมานครับปลานิลตัวใหญ่ครับ ห้านิ้วครับ ห้านิ้วหกนิ้วครับใหญ่มากครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้ ครับผมหมานหมานครับ เยี่ยมเลยครับ ที่มันทันครับ แต่ผมก็ไม่ได้เปิดหน้ากล้องเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้ตัวเงินตัวทองครับ มาใกล้ๆกระชังปลาผมครับ นี่ครับกระชังปลาผมครับ ครับผม ปลานิลไซส์สวยๆนะครับสามตัว ปลากระมังปลาตะเพียน ปลาสร้อย ครับผม สี่ห้าแต้มครับผม เมื่อกี้ปลาเมื่อกี้ตัวเงินตัวทองลอยมา โผล่หัวตรงเนี้ย ลงไปครับในช่วงนั้นเมื่อคลิปที่ผมตกอยู่ คลิปก่อนนู้นแหละ ผมตก เป็นคลิป จำไม่ได้แล้วครับ แล้วกัดกระทังผมขาดไปหมดเลยครับ วันนี้ก็โผล่มาตรงนี้ ครับดูหมายครับนี่ครับหมาย ครับผม นะครับที่ชันครับ ลงยากครับ นะครับลงมา ตรงนี้ครับ ปลาหลุดตรงนี้ครับ เป็นปลานิลครับหลุดตรงนี้ ขึ้นมาเนี้ยผมไม่มีที่ตักผมไม่ได้ที่ตักมาครับ ตัวใหญ่มากครับประมาณสักห้าหกนิ้วได้ครับปลานิล หลุด แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายด้วยครับตอนกิน รีบครับกลัวจะไม่ได้ครับปลามันดึงแรงครับปลานิล ครับผม ครับผมก็เอารถเครื่องมาครับผมได้เอาที่ตักมาครับ นี่ครับ แล้วดูดน้ำ ดูดน้ำเข้านา เป็นหมายคลองธรรมชาติครับ ผม เบ็ดมาคันครับผม ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะก่อนจากกันครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้คลิปตกปลาก็ ทุกๆคนก็เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ ให้แรงใจ กันและกันนะครับว่างๆจากงานเสร็จธุระแล้วผมก็จะเข้าไปติดตามทุกคนครับ ครับผม เพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับผม ว่างจากงานแล้วผมจะเข้าไปติดตามทุกคนแล้วครับ ครับนานหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับผม ครับเดี๋ยวผมเอาปลามาให้ดูครับ เหลือตัวแล้วอู้ อู้ ดูที่ปลาเลยครับ โอ้ ครับผม ใหญ่มากครับปลานี้ครับ ผมไม่ได้ที่ตักมาครับผมต้อง ต้องระวังหน่อยครับ ได้ครับ อู้ ใหญ่มากครับ ตัวที่หก ครับผม ตัวที่หกครับผม หมานหมานครับ ครับผม ตัวที่หก ครับผมหมานหมานครับ เดี๋ยวไว้ข้างบนก่อนเดี๋ยวหล่นน้ำอีก ครับผม ปลาตะเพียนเมื่อกี้ก็หล่นน้ำไปตัวครับ จับไม่ทัน เดี๋ยวผม นี่ครับ ครับผมปลานิลไซส์สวยๆนะครับ สี่นิ้วห้านิ้วครับผมแล้วก็หลุด ดึงแล้วหลุดคาเบ็ดอีกเอาไม่ทันอีกครับ แล้วกินแล้วหลุด ไม่ผมไม่มีกระชังตัก ผมไม่มีกระชังตัก หลุดไป ที่มันทันครับ ครับผม มันหมานครับ ติดตามต่อครับ ครับ ผมจะเก็บเบ็ดแล้วครับนี่ก็ห้าโมง ตรงเป๊ะครับ ครับผม ก็มาตกที่คลองหมายคลองธรรมชาติครับ ครับ เดี๋ยวให้ดูหมายครับ ดูวิว คลองธรรมชาติคลองบ้านแพะ ครับผม ว่าหมายจะสวยแค่ไหนครับเพราะผมตามหาปลานิลได้สำเร็จครับวันนี้ ตัวใหญ่ครับ ได้ประมาณนี้ได้ผมได้ประมาณสี่ตัวสี่ตัวและห้าตัวนี่แหละไม่แน่ใจครับ อยู่ในกระชังครับ ครับ ผมหลุดไปสองตัว เพราะว่าผม ไม่ได้เอากระชังตักปลามาครับ เพราะว่าที่มันชันครับ ครับผมตอนตอนปลากินผมก็ไม่ได้ได้ถ่ายไว้ครับ ตอนปลาหลุดครับผม มัวแต่กลัวจะไม่ได้ปลาครับ ในสุดก็ไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าผมไม่มีที่ตักหลุดไปเลยครับปลานิลสองตัวตัวใหญ่เหมือนกันครับ ครับผม ก็ประมาณเจ็ดแปดขีดครับ ที่หลุด ครับผม ก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายครับ ถ้าได้ผมก็จะใส่ในกระชังให้ดูครับ แต่นี่มันก็หลุดไปแล้วครับ ครับผม ลืม กดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ครับผม เข้าไปดูครับ หมายครับ นี่ครับ เป็นหมาย คลอง ธรรมชาติครับปลาผมได้ครับ ปลามีครับ เป็นคลองบ้านแพะครับ ผม ดึงหลุดหลายตัวครับ ที่ทุ่งนา ผมเอารถเครื่องมาครับ ผมไม่ได้เอากระชังมาตักปลาเสียดายครับ ถ้าผมรถยนต์มาผมก็คงได้เพิ่มอีกสองตัวที่หลุดไปครับ หมาย ของบ้านแพะครับหมายสวยครับ ผมเอาเบ็ดมาห้าคันครับเก็บไปได้หนึ่งคันครับ ดูปลาครับ ดูปลาครับ เหยื่อผมใช้เหยื่อลำสังหารนินจ๋าครับ ของมิตรแท้ สำคัญกว่าตัวปลา ครับผม ดูครับนี่ครับ ครับผมดูตัวปลาครับ ครับผม ปลานิลครับ สี่ครับผมหลุดไปสอง นี่ครับผม โอ้ เนี่ย ผมใช้เหยื่อของ ลำสังหาร นินจ๋าครับ ครับผม ดูเหยื่อครับ เทียนปลา นี่ครับผมใช้ เหยื่อ ลำสังหารนินจ๋าครับ ครับผม สูตรสำเร็จครับ นี่ครับผม ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับ